สวัสดีครับ พบกับรายการจะลาจนกับ พวกเรา ชาวครอบครัว Great Family นะครับ วันนี้ ผมมาคนเดียวนะครับ ในบริเวณ ริมฝั่ง ริมนาของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เนื่องจากว่าลูกๆติดรายการเรียนออนไลน์ตั้งแต่กลางวันนะครับเลยไม่ได้เดินทางมาด้วย วันนี้เราจะมา สรุป เกี่ยวกับกิจกรรมที่เราได้เริ่มต้นและก็ได้ให้ลูกๆในการนำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วทั้ง คลิปที่สี่คลิปที่ห้านะครับที่ที่เป็นเนื้อหาสาระ ซึ่งในคลิปที่สี่ก็คือการสรุปรายได้การเทรด ประจำสัปดาห์แรกระหว่างวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบสองมกรานะครับ ซึ่งตอนนั้นน้องน้องภูเขานะครับน้องณฤดลชัยสุขได้สรุปไปนะครับ ในส่วนที่สองก็คือ การ คิดดอกเบี้ยทบต้นนะครับ โดยใช้หลัก จากหลักหมื่นมุ่งสู่หลักล้านภายในหนึ่งปีนะครับซึ่งซึ่งเป็นคลิปที่ห้า ตอนนั้นเป็นพิธีกรคู่นะครับระหว่างน้องซีกับน้องภูเขานะครับท่านผู้ชมได้ชมไปแล้วนะครับหรือท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมนะครับก็ติดตาม กับ ไปดูคลิปข้างหลังนะครับด้านล่างลงไปอีกนะครับ วันนี้เราเราจะมาทำความเข้าใจเพิ่มขึ้นในสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นดอกเบี้ยทบต้น แล้วก็ในส่วนของรายได้ ในรอบหนึ่งสัปดาห์แรกนะครับ เอ่อคือต้องบอกท่านผู้ชมตามตรงนะครับว่ารายการจะลาจนเนี่ยจะจะออกในแนวเป็นเรียลิตี้โชว์นะครับก็อะไรก็ได้นะครับกับครอบครัวทั้ง ผมและครอบครัวนะครับจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ แต่แฝงด้วยสาระก็คือการทำกิจกรรม ที่สร้างรายได้ ในส่วนหนึ่งนั้นจะเป็นการสร้างอาชีพนะครับ ก็คือในโลกปัจจุบันนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการ ศึกษาหรือว่าการที่มีความรู้ในระดับขั้นสูงๆก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะมีรายได้ดีนะครับ ตอนนี้ท่านจะได้ยิน ข่าวในส่วนของธุรกิจแนวใหม่ที่ วัยรุ่นเขาได้เริ่มทำกันนะครับซึ่ง เขาจะเรียกว่าสตาร์ทอัพก็ก็ก็ ก็ ถือว่าเป็นคำใหม่ที่ สำหรับ เด็กๆอายุยังน้อยที่มีแนวคิด ในการทำธุรกิจและสร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบการณ์สำเร็จนะครับ ในส่วนของสตาร์ทอัพหลายๆตัวนะครับ จริงๆการการทำธุรกิจในรายการจะลาจนนั้นเราก็คือการเทรด Forex การเทรด Forex การเทรด Forex เนี่ยบางคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับ และหลายคนที่เข้าสู่วงการ Forex แล้วก็ล้มหายตายจากไปก็คือหมายความว่าเข้ามาแล้วก็ สิ้นเนื้อประดาตัวนะครับ ก็หายกลับไปแล้วก็ กากบาทกับวงการ Forex ว่าเป็นเป็นเป็นอะไรที่ มอมเมาหรือว่าหลอกลวงนะครับ จริงๆคนที่ประสบความสำเร็จในตลาด Forex นั้น ถือว่า หายากแล้วก็ คำว่าหายากมันก็ไม่ได้ว่าหา หาไม่เจอนะครับ เพราะว่าโดยส่วนมากที่ที่ผมได้ทราบจากเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆที่เขาอยู่ในตลาด Forex ส่วนมากคนใดที่ ที่เขาเทรดได้ก็เทรดเป็นเนี่ยเขาก็ไม่อยากยุ่งในการที่จะมาอธิบาย เพราะว่าบางคนนั้น อยากเข้าสู่ตลาด Forex แต่ไม่ได้ตั้งใจที่จะเรียนรู้นะครับ อยากได้แต่กิเลสตัณหาจะได้มากๆอย่างเดียวนะครับ ซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจเรียนรู้ในสิ่งที่มันจะควรจะเป็นเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับและหลายคนถามผมว่า Forex ยากไหม ผมก็เลยสมมุติให้เป็นเหมือนเราขับรถยนต์นะครับ ถ้าเรายังขับรถไม่เป็น เราก็ต้องบอกว่าขับรถยาก แต่ถ้าเราได้ฝึกระยะหนึ่ง เราก็บอกว่าเออมันพอได้นะครับ หรือถ้าเราสั่งสมประสบการณ์การขับขี่ไปเป็นเดือน เป็นปี เป็นสองปี สามปี ห้าปีไปเรื่อยๆ ก็จะเกิดการทักษะแล้วก็จะไม่ จะไม่หวั่นไหว จะไม่หวาดกลัวเวลาเราขับรถ แล้วก็ขับรถด้วยความปลอดภัยเหมือนกันนะครับ ในตลาด Forex ถ้าเราไม่รู้นะครับ เราก็คือเป็นเหยื่ออย่างเดียว แต่ถ้าเรารู้แหละครับ ก็จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าตลาด Forex มันมันไม่มีอะไรที่น่ากลัวอะไรมากนะครับ ตามทัศนะส่วนตัวนะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าเป็นตลาดที่ที่มันน่ากลัวทำไมตลาดกลาง ธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยใช้แหล่ง Forex เป็นที่ทำดอกเบี้ยคืนสู่สมาชิก ผมคิดว่าธนาคารพาณิชย์ของไทย และหลายแห่งก็คงจะมีการเทรด Forex อยู่เบื้องหลังนะครับ ซึ่งก็ไม่อยากไปเจาะนะครับ เพราะว่าการที่รับเงินฝากจากจากสมาชิกจาก ลูกค้าแล้วไปนำดอกเบี้ยมาเพื่อจะมาจ่ายดอกเบี้ยให้กับสมาชิกคืนในแต่ละปีนั้นก็เป็นยอดไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ ผมถึง ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้ลูกๆผมเนี่ย เกิดการเรียนรู้ของตลาด Forex แบบไม่เครียดนะครับ ไปเรื่อยๆ ผมคาดหวังไว้ที่หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีตามที่ น้องซีกับน้องภูเขาได้นำเสนอเรื่องหนึ่งหนึ่งสู่หนึ่งหนึ่งล้านภายในหนึ่งปี ก็พูดถึงเรื่องหลักหลักทฤษฎีดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ถ้าใครๆคุ้นเคยกับหลัก ดอกเบี้ยทบต้นแล้วจะจะเข้าใจง่ายนะครับ แต่ท่านใดที่ไม่เข้าใจก็กลับไปดูคลิปที่ห้านะครับ ว่าเขาคิดยังไง ผมก็เลยใช้เวลาในการเรียนรู้กับลูกๆ บวกกับกิจกรรมจะลาจนที่ที่เป็นกิจกรรมสวนเสเฮฮาในขณะเดียวกันผมก็สอนลูกๆทั้งสามคน ให้เรียนรู้วิธีการเทรดตลาด Forex ให้ประสบความสำเร็จ เพื่อหนึ่งปีผ่านไปถ้าประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลกำไรที่เกิดจากต้นทุนหลักหมื่นนี้ก็จะเกิดผลกำไรหรือต้นทุนที่เป็น เป็นต้นทุนเป็นหลักล้านในอีกสิ้นปีนี้นะครับ แต่ว่าลึกๆโดยส่วนตัวผมคาดหวังก็คือถ้าประสบความสำเร็จแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นสร้างอาชีพให้กับลูกๆได้อย่างเข้มแข็งแล้ว ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างยอดกำไรของสัปดาห์แรกนะครับ ซึ่ง ในในคลิปต้นๆที่บอกว่าพวกเราได้ได้นำเงินของสมาชิกในครอบครัวมาแชร์กันเป็นเป็นต้นทุนนะครับ ตอนนั้นเราวางเป้าไว้ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เราก็ มีมีลูกพ่อแม่ลูกเนี่ยห้าคนนะครับก็ ก็ไปเปิดไปไปเบิกเงินในบัญชีมาคนละ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ ได้จำนวน สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน เราก็ไปเลือกตลาด โบรกเกอร์นะครับ ที่เราจะทำทำผ่านโบรกเกอร์เขาเทรดนะครับ แล้วก็คัดเลือกโบรกเกอร์ที่มันมี option ดีๆหน่อย แล้วก็มีความเชื่อมั่นมากกว่า สิบ ปี เราก็เลยตัดสินใจไปที่ World Forex นะครับ World Forex เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ตลาด Forex โบรกเกอร์นี้นะครับ ก็ให้กำไรโบนัสคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเรา ตอนนั้นเรามี สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ คิดเป็นดอลลาร์ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับ ทางโบนัสของ World Forex ก็จะมอบให้เราอีก เจ็ดร้อย รวมเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ มูลค่าเงินก็อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับ เห็นไหมครับ เรา ไม่ใช่ว่าเราเราจะอยากจะลงอะไรไม่ดูไม่ดูทิศทางก็ถือว่าเราเราเลือกโบรกเกอร์ที่ไม่ ที่ไม่ให้โอกาสพวกเรานะครับ ถือว่าโบรกเกอร์นี้ให้โอกาสในการทำทุนให้เราอีกหนึ่งเท่าตัว เราก็เลยเลือกที่ที่โบรกเกอร์ World Forex นะครับ ได้ ยู เอส มาทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ยู เอส นะครับ แล้วก็เทรดนะครับ แล้วก็เทรด เทรดด้วยวิธีอะไรนะครับ ตรงนี้มันเป็นมันเป็นทักษะหรือองค์ความรู้ที่ผมมีที่ผมได้ฝึกหัดจากครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นดรพานุวัฒน์ใจมั่นนะครับ อาจารย์วิไลเสนนะครับ แล้วก็เครื่องมือดีๆจากอาจารย์รพสิทธิ์นะครับ ที่ท่านเทรดอยู่ในโบรกเกอร์ตั้งแต่ เอฟ เอ็กซ์ Price Smart และก็ World World Class Fin นะครับ World Class Fin ซึ่งท่านเหล่านั้นก็เทรดอยู่นะครับ ซึ่งผมเองก็เรื่องโบรกเกอร์นี่ก็มีประสบการณ์หลายๆโบรกเกอร์นะครับ ทั้งโบรกเกอร์แต่ละโบรกเกอร์ก็จะมีทั้งโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลือกเลือกก็ ถ้าทุนน้อยก็เลือกโบรกเกอร์ที่มีโบนัสหนึ่งเท่าตัวนะครับ ก็เลือกมาได้ World Class ไอ้ World World Forex นะครับ ก็เทรด หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญออกออเดอร์ในสัปดาห์แรกนะครับ เราตั้งเป้าไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ไปดูคลิปถัดที่ผ่านมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้น หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญยอดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เหรียญต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับ แต่ว่าผลการเทรดเป็นที่น่าพอใจนะครับ ซึ่งเราตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อยู่ สัปดาห์แรกของเราสิบวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ก็ได้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ได้มาทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้าง จะเยอะกว่าจะเป้าหมายนะครับ ถ้าถ้าสัปดาห์แรกเราได้เยอะกว่าเป้าหมาย แล้วในคลิปเรื่องดอกเบี้ยทบต้นที่ท่านผู้ชมได้ดูน้องซีกับน้องภูเขาพูด หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนี่จะกลายเป็นประมาณสอง ห้าหมื่นเหรียญใน ในสัปดาห์ที่ สี่สิบแปด สิ้นปีนี้นะครับ โดยตรรกะก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกต้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกต้น ยี่สิบห้า เรื่อยๆ แล้วเทรดไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อ หลักหมื่นสู่หลักล้าน อันนี้ให้ท่านไปดูคลิปเรื่องดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ในในสัปดาห์แรกเราก็ประสบความสำเร็จได้มากกว่าเป้าที่เราตั้งไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกินอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับ ก็ถือว่าเราได้ประสบความสำเร็จในการที่จะจะลาจนแล้วนะครับ หลายๆเรื่องเหล่านี้ท่านท่านอาจจะไม่เชื่อนะครับ ท่านอาจจะมีความท้าทายผมไม่ได้บังคับนะครับ เพราะว่าผมเบื่อในการที่จะ จูนให้ท่านคิดเหมือนผม หรือว่าจูนให้ท่านเห็นเห็นชอบในเรื่องธุรกิจในตลาดโฟเร็กซ์นะครับ เนื่องจากว่า หลายๆปีที่ผ่านๆมาเนี่ยผมอยู่ในธุรกิจ ในส่วนหนึ่งก็คือธุรกิจเครือข่ายนะคือต้องง้อคนต้องตามหาสมาชิกมาต่อเครือข่ายตัวเองถึงจะได้กำไรมา ผมเบื่อแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมพูดเนี่ยเพื่อให้ท่านเข้าใจกับสิ่งที่ที่ลูกผมพูดที่ผ่านมาที่ยังไม่ชัดเจนแค่นั้นเองนะครับ เผื่อว่าในอีกหนึ่งปีข้างหน้า ซึ่งผมตั้งเป้าไว้ส่วนตัวนะครับ ผมยังอธิบายกับลูกๆยังไม่ชัดก็คือหนึ่ง เราจะแบ่งเป็นสาม สามเฟสนะครับ เฟสที่หนึ่งก็คือเพื่อพวกเราเอง พวกเราเองก็คือครอบครัว ของพวกเราเองนะครับ เฟสที่หนึ่ง คือคำว่าเพื่อพวกเราเองไงครับ เราจะต้องอยู่รอดในสังคมนะครับ เราต้องมีค่าใช้จ่าย เราต้องเลี้ยงดู เราต้องเลี้ยงชีวิต เราต้องเลี้ยงครอบครัว เราต้องเลี้ยงพวกเราเองเนี่ย ให้ให้มีชีวิตอยู่อย่างเพียงพอเพียงแล้วก็ไม่อัตคัดนะครับ เราต้องช่วยตัวเองก่อน นี่ผมตั้งเป้าไว้ที่หกเดือนหกเดือนนะครับ เราจะต้องเลี้ยงพวกเราเองจากเงิน สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ หรือประมาณเจ็ดร้อยเหรียญนะครับ โดยอาศัยตลาดโฟเร็กซ์นี้ สามเดือนถัดไปนะครับ ผมก็จะมองว่าเราจะทำเพื่อ เพื่ออะไรครับ เพื่อ ครอบครัว คำว่าครอบครัวตัวนี้อาจจะ กินความกว้างไปที่ วงศาคณาญาตินะครับที่อยู่ใกล้ชิดพวกเราไม่ว่าจะเป็น ทางญาติทางผมญาติทางภรรยานะครับ ก็จะ พยายามที่จะทำให้เขาเนี่ยอยู่รอดในสังคมแบบมีความสุขโดยเราก็ต้องอาจจะมาเปิดโรงเรียนสอนเทรดแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับเขาให้ทุนทางใครทำกิจกรรมร่วมกับเราแล้ว เป็นไปตามกติกาที่เรากำหนดเอาไว้เราก็จะมอบมอบทุน Forex แล้วก็ฝึกสอน Forex ให้เขานะครับ นั่นคือสามเดือนถัดไปสุดท้ายสามเดือนสุดท้ายคือ เราจะทำเพื่อสังคมนะครับสังคมตัวนี้เรา ถ้ายอด Forex เรา ทำยอดได้ถึงถึงตามเป้า หนึ่งหมื่นก็ถึงหนึ่งล้านภายในหนึ่งปีคือประมาณ อ่าผมจำได้ว่าประมาณห้าหมื่นห้าหมื่นเหรียญนะครับทุนอยู่ประมาณห้าหมื่นเหรียญเนี่ยก็หลายหลายพันล้านบาทนะครับ เราก็จะทำกิจกรรมเพื่อสังคมครับลักษณะกิจกรรมเพื่อสังคมเราจะไม่ทำแบบทำนองแบบให้เปล่านะครับเราจะทำกิจกรรมนี้แหละเราจะสร้างอาชีพใหม่ให้กับคนที่สนใจนะครับ เราอาจจะทำเป็นเรียลิตี้โชว์ที่คนผ่านเกณฑ์ผ่านกิจกรรมเราก็จะมอบทุนให้ สมมติว่าเรามอบให้ทุนละหมื่นเหรียญหมื่นเหรียญนะครับเราอาจจะนำเงินจริงให้แค่ห้าพันเหรียญแล้วก็หาโบรกเกอร์ให้เขาที่ให้หนึ่งเท่าตัวเขาก็จะได้หมื่นเหรียญหมื่นเหรียญแล้วก็จะสอนวิธีเทรดให้เขานะครับ พวกเราเองเริ่มต้นแค่สองหมื่นหนึ่ง ใช่ไหมครับสองหมื่นหนึ่งที่เจ็ดร้อยเหรียญ หรือบวกโบนัสแล้วที่พันสี่กับที่เราจะมอบให้กับสังคมก็คือหมื่นเหรียญคือห้า เรามอบให้พันเหรียญเราก็หาโบนัสอีกห้าพันเหรียญรวมแล้วหมื่นเหรียญเนี่ยผมว่าภายในหนึ่งปีถ้าเขาทำตามสิ่งที่เราเราเรากำลังสอนเหมือนที่ผมกำลังสอนลูกผมเนี่ย เขาก็จะเป็นบุคคลผู้มั่งคั่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำเฟสหนึ่งคือช่วยเหลือครอบครัวเขาสองช่วยเหลือ คนรอบข้างหมายถึงวงศาคณาเชื้อหรือชุมชนใกล้ชิดกันแล้วแต่หรือสุดท้ายคือ ทำเพื่อสังคมเนี่ยมันก็ขยายวงกว้างออกไปนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมรายการจะลาจนที่ที่เป็น คอนเซปต์หลักๆที่ที่ผม เซตรายการนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับลูกๆนะครับโดยไม่ได้บังคับให้ลูกจะต้องเทรดนะครับแต่เราจะทำกิจกรรมเนี้ย ไปเรื่อยๆนะครับจะใช้เวลาหนึ่งปีเนี่ยจากน้องๆน้องภูเขาซึ่งเป็นพี่คนโตแล้วก็น้องซีคนกลางแล้วก็น้องแซมคนเล็กเนี่ยเขาก็จะเติบโตไปกับการทำกิจกรรมแล้วก็ได้รับการดูแลจากรายได้ที่เกิดจากจากการเทรด Forex ของของพวกเรานะครับแล้วก็เราก็จะทำกิจกรรมทั้งระดับครอบครัวระดับ สังคมแล้วก็ระดับใหญ่ขึ้นไปเป็นสามส่วนนะครับครอบครัวหมายถึงเอาเอาง่ายๆว่าสำหรับตัวเรา สำหรับตัวเราในที่นี้ก็คือพวกเราห้าคนในครอบครัวนะครับที่สองคือ อ่าสำหรับ เอาสังคมแล้วก็สำหรับครอบครัวคำว่าครอบครัวเนี่ยก็คือพูดถึงวงศาคณาเชื้อทั้งหมดนะครับแล้วก็เพื่อสังคมก็คือไม่มี limit นะครับอยู่ที่ว่าวงเงินเราจะ สามารถช่วยเหลือ มวลชนได้ระดับไหนอันนี้คือหลักๆเลยนะครับ เราก็ไม่อยากว่าเออเราทำรายการไลฟ์ออก Facebook ทำ YouTube ขึ้นมาเพื่อเพื่อหวังวิวไม่ต้องนะครับ สิ่งที่ผมเก็บกำหนดไว้ YouTube หรือไว้ในใน Facebook ก็คือ มันสามารถ record ความจำ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงระดับต่างๆ แล้วสักปีหนึ่งมันก็จะมาเตือนเราว่าเราทำอะไรในปีที่แล้วผมชอบมากในในในส่วนของ Facebook นะครับ เราสามารถเป็น record กิจกรรมในปีที่ผ่านมาสามปีเขาก็จะเตือนเราห้าปีก็จะเตือนเราขึ้นมาให้เราเห็นว่าเออเราเราทำอะไรอยู่ สมมุติว่าต้นต้นปี ปีนี้นะครับ ลูกๆผมมีปฏิกิริยาพัฒนาการแบบไหนนะครับ ในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าหรืออีกหนึ่งปีข้างหน้าปลายปีนี้นะครับ เขาจะพัฒนาหนึ่งทำรายการเป็นไหมพูดรายการแสดงอากัปกิริยาพูดสำเนียงมันจะฝึกหัดเข้าไปในตัวนะครับ อันนี้ก็คือ คอนเซ็ปต์รวมๆฉะนั้นแล้วเพื่อนๆ Facebook หรือเพื่อนผู้ชมที่ได้ได้อยู่ดูใน YouTube ของผมนะครับ ก็ ก็ให้ถือว่าเป็นกิจกรรมของของพวกผมนะครับ ท่านใดที่สนใจที่จะชมก็ชมนะครับ ท่านใดที่ ที่คิดว่ามันมันไร้สาระก็ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ก็ฝากว่านี่เป็นเพียง record สำหรับสาระที่ผมสรุปให้เบื้องต้นก็รายการเราจะเป็นไปทำนองนี้นะครับ แล้วก็สิ่งอะไรที่แฝงอยู่กับสิ่งที่เรา ทำจากรายการจะลาจนนี่ก็คือไม่ว่าจะเป็นการ สอนลูกให้รอดในสังคม โดยอาศัยตลาดการเทรด forex นะครับ แล้วก็สอนเรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพการปรับตัวการช่วยเหลือสังคมเมื่อเราพร้อม ในเฟสแรกคือหกเดือน เฟสสองก็คือสามเดือนถัดไปหรือเก้าเดือน แล้วก็เฟสสุดท้ายในสิ้นปีสามเดือนถัดไป ในในสิบสองเดือนนะก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายตามที่เราได้ตั้งเป้าเอาไว้ ก็ขอ ฝากให้พวกท่านได้ให้กำลังใจพวกเรานะครับในในในครอบครัว Great Family ของเรานะครับ ก็รายการจะลาจนก็ เป็นรายการใหม่นะครับ ซึ่งเป็น อ่าเป็นเป็นเหมือนคำพ้องเสียงนะครับ ไม่ใช่การ โกลาหลวุ่นวายก่อความไม่ จะคือคืออย่านะครับอย่าลาก็คือ bye bye ไม่อยากไม่อยากเจอละความจนนะครับ อันนี้อันนี้คือสิ่งที่เราได้ได้ ตั้งคอนเซปต์เอาไว้ของของรายการของเราสำหรับรายการวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านก็ขอ พบกันในในคลิปถัดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ